ดูโอ้โหไวไวไว ไวมาก เริ่มไวแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไวแล้วไวแล้ว ซองอึนแน่ๆโตมาเนี่ยโอ้โหโอ้โห ขนาดหนักพุงนั่นนะยังพลิ้วเลยตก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  ดูน้องหนดน้องหนด ดูน้องแทะขาตัวเองไปเล่นกับน้องไป ขึ้นมาทำอะไรน่ะ ไปเล่นกับน้องข้างล่าง ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเล่นกับน้องเล่นกับน้องเล่นกับน้องดูดิดูน้องดิโอ้โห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  โอ้โหเริ่มเล่นเป็นแล้วตีลังกงตีลังกาด้วย ตีลังกาด้วยไอ้เยอะเยอะเยอะเล่นกับน้องดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหไวนะ ไวแล้วเนี่ยมาหาน้องดิมาหาน้องดินี่นี่มาหาน้องดิ สลังมาหาน้องดิข้างล่างลูก นี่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  มาหาน้องข้างล่างดิ โอ้โหเริ่มมาเล่นกับน้องแล้วนี่มาตีลังกาข้างล่างนี่ ต้องปีนขึ้นไปหรอกนี่นี่โอ้โห ตีลังกากับน้องดิ โอ้โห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  โอ้โหไวแล้วโอ้โหโอ้โห ไวแล้วนะเนี่ยดูทำดูทำ นี่ก็ติดจะให้อุ้ม โอ้โหโอ้โหโอ้โชว์ขาเดียวโชว์ขาเดียวโอ้โชว์ขาเดียว โอ้โหโชว์ขาเดียว โชว์ขาเดียวแล้วไอ้อ้วน ตั้งแต่เหาหายเนี่ยเริ่มซนแล้ว อ๋อที่ไม่ค่อยซนเพราะว่ามันหนักเหานี่เอง จะเล่นอะไรก็เล่นไม่ได้ เหามันกวนใจ นี่เดี๋ยวนี้เล่นได้แล้วเล่นได้แล้วอ๋อเล่นได้แล้วขี้ติด <laughs> ขี้ติดใครขี้วะ เอ้ามานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย <laughs> กิ้ง โอ้ยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนของแม่ไอ้อ้วนของแม่ ไหนดูดิแม่แกะดิอึอยู่ไหนน่ะ อึอยู่ไหนน่ะอะชุชุชุอะชุชุชุ อะชุชุอะตีลังกาตีลังกาอะตีลังกากันดิตีลังกากันดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไวแล้วโอ้ยแม่เมื่อย